When I'm with you.
เอาเต้นดิ
Oh yeah, just look how you got me out on my body. Feel it, what it's up.
นะ
ผมเห็นพี่เน็กไปที่คอมเมนต์อยู่เมื่อกี้
คอมเมนต์ว่าอะไร
เมนต์ว่าเท่ ชมตัวเองด้วยเป็นรูปโปรไฟล์พี่เลย
พี่สันเล่นหรือเปล่าเมื่อกี้
กูตัวปลอมเยอะ คือเนี่ย FC นะ
สีนี้ก็สวยนะพี่
พอแล้ว
สีนี้สวยมาก
สีนี้สวยจริงพี่ลองใส่ดูไหม
สีนี้อบอุ่นสีนี้สวยอบอุ่น
สีนี้ดูแบบ
เรา
สีนี้สวยอบอุ่นมาก
อันนี้ผมว่าสีนี้ผู้หญิงใส่สวยของผมเนี่ยสีนี้ขึ้นสีนี้ขึ้นคือใครจะไปงานอะไรใส่ชุดส่งสูทวันไหนเดี๋ยววันไหนผมไปแค่นี้ใส่ยีนเฉยๆแล้วไปแค่นี้เลย
ก็คือไปสภาพนี้เลย
มึงภาคนี้แบบว่านี่มันเทพนี่มันแบบเทพบุตรชัดๆ
แต่ดูดีมาก
ได้
คือแบบมันไม่ใช่คนนะมันเหมือนฟ้าประทานลงมา
ถ้าไม่ใช่คนเป็นตัวอะไรครับ
ฟ้าคางคกก็ได้เหี้ยเป็นฟ้าประทานมา
มา
ทำ
และในเวลานี้ ทุกท่านจะได้พบกับ พ่อเทพบุตรสุดหล่อ พกห่อหมกสองห่อ
เขาเป็นคนที่มีกล้ามเป็นมัด
เขาเป็นคนที่หล่อมาก
เวลาที่เขาเข้าห้องน้ำเขาปัสสาวะไม่ล้าง
แต่เขาก็ยังหล่อเหมือนเดิม
ใช่ บุคคลที่กระดาษชำระในห้องน้ำหมดก็ไม่เป็นไร
เขาหล่อแบบไม่มีเหตุผล
แล้วทำไมถึงไม่มีเหตุผล
ผมก็มันไม่มีเหตุผลจะให้ผมอธิบายยังไง
ด้วยท่าเสยผม ที่มีลักษณะปาดเปรียว
Handsome all the time
ไม่มี
แม้แต่กระทั่งเขาใส่กระเป๋า GQ ขึ้นมา ใส่ป๊าบ
ดูดิ
เขาจะกลายเป็นพ่อหนุ่มเทสดี และตอนนี้ พบกับรายการ โดเรมัง
สวัสดีครับพี่ห้อยมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับพี่ด้วน
พี่ด้วน
พี่ด้วนครับวันนี้เรามาซื้ออะไรเรามาขายอะไรกันครับ
น้องสดใสเข้ามาขายของกันครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับพี่ด้วนวันนี้บาวิวก็มา
อุ้ยบาวิวเวลาเจอผู้ใหญ่ทำยังไงครับ
สวัสดีครับพี่ด้วน
น่ารักมากครับ
สวัสดีครับพี่ด้วน
ดีครับ
พี่ด้วนครับเมื่อไหร่รายการนี้ตอน2จะออกครับ
ว้าว
อุปกรณ์ต่อไปจะรีวิวอะไรคะ นี่สีชมพูน่ารัก
มา